ไหลหลากระมัดระวังอันตราย
คือไปนั่งไก่พวงมาลัยเลย
แมลงมีพิษอันตราย
เขาบ่
ปิด
จาก
ถนัด
ประตู
ไฟฟ้ารวมทั้งการขับขี่พาหนะบริเวณน้ำไหลผ่านเส้นทางและขอแจ้งแนวทางการปฏิบัติการเตรียมรับมือ
ถอยออกมาอีก
เขาบ่ถนัดห่วย
1.
เด้อ
ติดตามการแจ้งเตือนพร้อมปฏิบัติตามคำแนะนำของหน่วยราชการในพื้นที่ 2. ดำเนินการขุดลอกเปิดทางน้ำกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำตามตลิ่งหรือสะพาน
สร้างถากินเขาแล้ว
3.
เยี่ยม
กรณีมีน้ำหลากหรือปริมาณน้ำมากน้ำเริ่มล้นตลิ่ง
เดินเด้สามชาสามชา
นี่เลยสิตกห่วยได้บัดนี้
หวยมันสิตกไปใส่เราดิเบิ่งทางอยู่อ่ะ
4. เตรียมความพร้อมเครื่องจักรกลเจ้าหน้าที่แผนเผชิญเหตุพื้นที่ปลอดภัยสำหรับอพยพ
มันคือบ่เศร้า มาตี เปิดไฟหยัง
5. บ้านเรือนที่อยู่ริมน้ำให้เก็บทรัพย์สินไว้ในที่สูงหรือเก็บสิ่งของสำคัญ
ไฟฉุกเฉิน
เขาก็ถนัดเลยครับคือเจ้าของเนี่ย
ไว้ในที่ปลอดภัย 6. เตรียมพื้นที่รองรับน้ำเช่นกองกาแก้มลิง
ถนัด ก็เอนเบาะขึ้นมาอีกว่าเนาะ
ที่ไม่มีน้ำหรือมีน้ำน้อยเพื่อลดปัญหาน้ำท่วม
อ๋อมันคือไปเกียร์สอง
7. ระมัดระวังอย่าให้เด็กเล็กผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุอยู่ตามลำพัง
เอ็นบอแบบไหน
เอนเบาะต้องอยู่ติดกับหลัง
หรือลงเล่นน้ำในช่วงนี้ หากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือด
ถึงจะถนัด
เออตอนนี้เขาเอาท่าตัวเองก่อนก็ได้แต่เขาก็จะอยู่ใกล้พวงมาลัย
ร้อนจากภัยพิบัติต่างๆสามารถติดต่อศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่
มันแนมกระจกบ่เห็น
กระจกใด
2
กระจกข้างแล้วเนาะ
ก็เขาเห็นเนาะ
เออเอาเห็นก็เห็นถนัด
เนี่ยซ้ายขวาเขาก็เห็นหมด
242-948 หรือ 044-245-946 หรือหน่วยทหารใกล้บ้านท่าน
ตัวเองไม่รู้หรอกว่าเขาแอบขับ
ทหารพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือในทันที
ขับดีๆขับดีๆบอกให้ขับดีๆ
กองทัพภาคที่2 แจ้งเตือนพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
ดูผ้าดู
ถอนเกียร์ถอนเกียร์เกียร์
พื้นที่ภาค ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ
อย่าบอกยาย ว้าย
ติดต่อศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่2ได้เลยนะครับคือเบอร์โทร
ผ้าดับเด้
ปล่อยขาดแม่ปล่อยขาด
044-244-948 และ
นั่นดับ
น้ำแห้งมึงนี่
044-245-946 นะครับหรือหน่วย
อย่าให้ โง่อย่าให้
และเบอร์โทร 044-243-171 นะครับ
อ้าวหายยังไม่ทันได้บอกอย่างอยู่ บอกว่าให้เนาะ
แต่ถ้าเป็นพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและพื้นที่ใกล้เคียงก็มณฑลทหารบกที่ 26 นะครับ
ให้ นั่งให้มันถนัดถนัด เปลี่ยนเกียร์ทำไมบัดนี้เปลี่ยนเกียร์ทำไม
045-321-016 นะครับในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นก็มณฑลทหารบกที่ 23
มันแม่นวะนี่ โอ้ยอย่าให้เขาเมีย
ข้างหน้าข้างหลังข้างข้างให้มันโอเค
เบอร์โทร 044-235-682 นะครับพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับและพื้นที่ใกล้เคียงมณฑลทหารบกที่
นี่เดี๋ยวเขาสิขี่ผู้เดียว พามึงโดดหลุมไปมึงอ่ะ
24 รับผิดชอบนะครับติดต่อเบอร์โทร 042-122-056 นะครับ
นั่นมันมาแก่งคนดี ครับโดดหลุมไปเรื่อยๆ
ถ้าเป็นพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และพื้นที่ใกล้เคียงก็มณฑลทหารบกที่ 25 รับผิดชอบครับ
ไปเกียร์สองนี่ละ
เบอร์โทร 044-714-047 นะครับถ้า
ตี ให้เพ่
ห่วย
ขยับไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มณฑลทหารบกที่ 26 รับผิดชอบนะครับ 0446 37308 ต่อ 20515 นะครับ
นั่งให้มันสบายสบายไปนั่งแบบนี้มันนั่งแบบ
ชอบนะครับเบอร์โทร
นี่นะ นี่นะ คือเจ้าของนะ
เอ
มันก็จะสบายสิ
อ สบายนั่งให้มันผ่อนคลายขับสบายสบายบ่แม่นว่า
9 นะครับ
นะเห็นบอกขาเขาบ่หอยเห็นบอก
นั่น ก็เลื่อนเบาะไปข้างหน้าอีกวะเนาะ
มณฑลทหารบกที่ 29 รับผิดชอบนะครับ
โอ้ย
เนี่ยมันสีดาว
ไป ก็ค่อยๆไปนะบ่ต้องเหยียบคันเร่งมันก็ไปแล้ว
ถ้าเป็นพื้นที่จังหวัดนครพนมก็ติดต่อไปที่
เห็นบอกเขาก็อยากขี่ต้องเจ้าของดอก
0นะครับ
เป็นหยัง
อยู่เขาบอกว่ามากอยู่ของเรา คนอื่นบ่เคยให้เขา
04191 พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
ไผ
นะครับภัยต่างๆนะครับ
ไปหัดกับไผมา
วาตภัยอัคคีภัยทุกอย่างเลยนะครับ
ฮะ
บ่ได้หัดกับไผดอก
เมื่อ
ประชาชนเดือดร้อนติดต่อได้เลยนะครับ
จะไปทางไหนบัดนี้
ทางใดก็ได้อย่าตกหลุมนะหลุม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 
พี่ อย่าว่าให้เขานะ
ข่าวครับผู้บัญชาการมณฑล
คนอื่นบ่เห็นให้เขาแบบนี้ซ้ำ
ที่ติดตามสถาน
ไผล่ะคนอื่นเนี่ยไผ
การ
บ่บอกดอก
อำเภอภูผาม่านจัง
นั่นนั่นบอกว่าหลุมบอกว่าหลุม
พนัสพัฒน์นะครับ
รถรถบัดนี้รถ
มณฑลทหารบกที่ 3ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ตรวจสอบระดับน้ำและสำรวจความเสียหายของพื้นที่การเกษตรในพื้นที่บ้านเทินใต้หมู่ 3 ตำบลโนน
มันมีสอน
อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะครับโดยมีท่านผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 8 ให้การต้อนรับและสรุปสถานการณ์น้ำท่วมนะครับสำหรับพื้นที่อำเภอภูผาม่านนะครับเป็นที่รับน้ำจากลำน้ำเทินนะครับปัจจุบันสถานการณ์น้ำยังอยู่ในระดับที่ทรงตัวพื้นที่การเกษตรบางพื้นที่ได้รับความเสียหายแต่ยังไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนในพื้นที่
ก่อนสิหลบหลุมหลบหยังแนมกระจกหลังนำให้มันเบิ่งเห็นรถมาทางหลังบ่รถสิแซงบ่
ประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน
สิบ่ได้ไปเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกัน
ที่ประสบภัยในทันท่วงทีและ เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับ
จอดเฮ็ดหยังอีก
มาต่อกันที่กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหาร
คันจอดคันนี้คันนี้ก็เปลี่ยนเกียร์นำถอนเกียร์นำถ้าเหยียบคาดน่ะนะ
บรรเทาสาธารณภัยนะครับช่วยเหลือลง
เฮ้ย
เฮ้ย
สิ่งของและของกระสอบทรายป้องกันน้ำล้นเข้าโรงพยาบาลไทยนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่เป็นการช่วยเหลือของกองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 6 นะครับป้องกันไว้ก่อนนะโรงพยาบาล
เข้าเกียร์นั่นช้าๆนิ่มๆบ่ต้องจ้านบ่ได้เข้าดอกมันเข้าอยู่แล้วเออนั่นน่ะ
กรมทหารที่ 8 นะครับรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับกองพันทหารที่ 2 กรมทหารที่ 8 ครับลงพื้นที่ชุมชนรอบค่ายรับซื้อผลผลิต
มีรถมาบ่ทางหลัง
เป็นถั่วฝักยาวครับจากคุณณัฐิยาธรรมสูตรนะครับ
บัว
สิเลี้ยวเฮ็ดจั่งใด
09 หมู่ 2 บ้าน
เออ
ตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัด
เกียร์สามได้บ่
บ่ได้
ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคระบาด
ถือเกียร์สี่พุ่นบัดนี้
นะครับทำให้มีรายได้ ลดลง
ช้าๆใจเย็น
ไปว่าได้อะ
กิโลกรัมเพื่อ
ไป
ช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการของกองทัพบกครับน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรอิ่มใจนะครับนี่คือการช่วยเหลือพี่น้อง ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับไม่ว่าช่วงนี้โควิด-19 ทหารก็ออกช่วยเหลือนะครับอุทกภัยน้ำท่วมทหารก็ออกทัน ท่วงทีทุกที่ทุกที่เกิดเหตุการณ์นะครับอย่างล่าสุดที่ผ่านมาก็ที่ผ่านมาในพื้นที่จังหวัดเหนือตอนนี้
ใช้เกียร์ได้เกียร์สองไปเลยดิ
น่าจะเป็น
เกียร์สาม
ตำบลหนองบัวละคร
ช้า
นะครับไปสองก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์และ สั่งการในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
มืออ่อนๆเดี๋ยวมันไปตามรอบของมันเองเกียร์นั่นนะ
จากคุณ
เออว่าต้องไปดันใส่หรอก
ที่สองกันต่อเลยนะครับ
เฮ้ย ติดตับเอาได้บัดนี้
นารีรับพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดาสืบสานต่อยอดโครงการเพื่อนช่วยเพื่อน พลตรีอดุลบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 6 ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารีเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานพันธุ์
สองว่าวบัว
เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
คนอื่นหาให้ดีกว่า
ทหารราชเจ้ากรม
หาให้บอกบ่ม่วน
มารี
หา
พระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดาให้
อย่าจับแน่นพวกมาได้อย่าจับแน่น
พันธุ์เพ็ญสิริ
จะเฮ็ดจังไหนชนะ
เออเฮ็ดตัวสบายสบายๆเออ
นำไปต่อยอด
เดาเดาเดา
ไม่มาเดาอย่างงี้นี่ห่วย
ในครั้งนี้
เอากูเฮ็ดโตตามสบายเนาะ
พันธุ์ปลาน้ำ
เขาเก่งย้อนเจ้าของให้เขานั่นแหละ
เบาๆใกล้ที่ฮอนบางจอดแล้วเบา
และส่วนแยกจังหวัดสุรินทร์จำนวน 33,200 ตัวเพื่อมอบให้กับราษฎรสมาชิกองค์การ
ๆเบา
สุรินทร์จำนวน 45 ราย ในการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และจำหน่ายเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้
ๆจอดใช้
สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้
ไป
เอา
ทั้งยังสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับครอบครัวและชุมชนรอบข้าง รวมถึงพัฒนาให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการขยายผลจากโครง
ไปแล้วพี่น้อง